สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูบอลสอนสังคมอีกเช่นเคยนะฮะ กับในเรื่องของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะฮะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับวันนี้ก็ ว่าในเรื่องของวันสำคัญนะฮะหลักๆที่ครูจะมาสรุปเนื้อหาไว้ให้พวกเราฟังนะครับมาเริ่มกันเลย เนาะ ในส่วนของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับเด็กๆนะฮะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั้นจะประกอบไปด้วย 8 วันสำคัญด้วยกันที่ ถ้าเราจับใจความได้เราจะสามารถนำไปใช้ในเรื่องของการสอบนะไม่ว่าจะเป็นสอบเข้าม.4 นะสอบศึกษาต่อตอนม.6 หรือแม้กระทั่งตอนสอบ เตรียมรับราชการในนู่นเลยจบปริญญาเลย ก็สามารถเอาไปใช้ได้เช่นเดียวกันดังนั้น part ของวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยถือว่าเป็น part ที่เรามองข้ามไปไม่ได้นะครับถ้าเป็นพระพุทธศาสนาในสาระ ศาสนาศีลธรรมจริยธรรมเนี่ยนะฮะเอาละทีนี้ เข้าประเด็นกันเลยดีกว่า นะในส่วนของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยวันสำคัญวันแรกคือวันวิสาขบูชานะครับ ในวันวิสาขบูชาเนี่ยครูเปรียบเสมือนวันพระพุธนะฮะเทคนิคในการจำของครูคือ ให้เราจำไว้ว่าเป็นวันพระพุธเพราะวันวิสาขบูชาจะเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นการประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน นะฮะซึ่งจะตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ของทุกปีนะฮะนอกจากนี้ วันนี้ยังถือว่าเป็นวันสำคัญสากลของโลกซึ่งก็ได้รับการรับรองจาก UN ตั้งแต่ปี 2542 นะครับ 2542 ได้รับการยกย่องจาก UN นะว่าให้เป็นวันสำคัญสากลของโลกซึ่งอาจจะออกข้อสอบได้นะครับเคยมีโอเน็ตคุณจำไม่ได้แล้วว่าปีไหนเคยเอา เรื่องนี้ไปสอบนะครับเอาไปออกข้อสอบเนาะก็ถือว่า เป็นเกร็ดความรู้รอบตัวให้พวกเราเนี่ยนะฮะเก็บเอาไว้ใช้ได้นะครับนี่คือวันสำคัญวันแรกเนาะเป็นวันคล้ายวันประสูติของพระพุทธเจ้านะครับ โอเค เราเรียกว่าวันพระพุธนะฮะ ต่อมาวันพระธรรมก็คือวันมาฆบูชานะครับเทคนิคของครูก็อย่างที่บอกวันมาฆบูชาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นวันพระธรรมเพราะว่ามีเหตุการณ์จตุรงคสันนิบาตกับมีโอวาทปาติโมกข์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3ของทุกปีเลยนะครับ15ค่ำเดือน3เราก็จะจัดวันมาฆบูชาเนาะในเหตุการณ์จตุรงคสันนิบาตเนี่ย มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอยู่4เหตุการณ์ด้วยกันนะฮะจตุแปลว่า4แล้วเรารู้อยู่แล้วนะฮะประกอบไปด้วย1มีพระสงฆ์ 1,250 รูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย 2 พระสงฆ์ทั้งหมดล้วนเป็นพระอรหันต์ 3นะฮะพระสงฆ์ทั้งหมดนั้นเป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้นะฮะด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาก็คือวิธีการที่พระพุทธเจ้านั้นทรง บวชให้นะครับซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้วเพราะพระพุทธเจ้าท่านไม่อยู่แล้วนะฮะ ถัดมาเหตุการณ์ที่4ก็คือ เป็นวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงนะครับเราก็เลยเรียกรวมๆ4เหตุการณ์นี้ว่า จตุรงคสันนิบาตนะครับและโอวาทปาติโมกข์ซึ่ง เราถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาประกอบไปด้วยนะฮะหลักธรรมอยู่3ส่วนด้วยกันคือทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใส นี่ฮะง่ายๆแค่นั้นโอวาทปาติโมกข์ทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใสเนาะวันมาฆบูชาหรือวันพระธรรม ก็มีรายละเอียดเนี่ยโดยสรุปคร่าวๆก็แค่นี้เองนะครับและวันพระสงฆ์คือวันอาสาฬหบูชาซึ่งก็เป็นในอีกหนึ่งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเพราะเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบ3ประการนะครับประกอบไปด้วยพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะครับพระพุทธก็คือมีพระพุทธเจ้านะครับในตอนที่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ท่านก็เดินทางมานะฮะเพื่อที่จะมาสั่งสอนธรรมให้กับปัญจวัคคีย์ถูกต้องไหมฮะ ในการนั้นนะครับพระพุทธเจ้าท่านแสดงปฐมเทศนาชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะให้กับปัญจวัคคีย์แล้วก็มีพระโกณฑัญญะเห็นดวงตาแห่งธรรมแล้วก็ขอบวชทำให้พระโกณฑัญญะ นะฮะ เป็นพระสงฆ์องค์แรกของพระพุทธศาสนาวันนี้ก็เลยเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบ3ประการนะครับตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน8ของทุกปี นะฮะ ถัดมา อัฐมีบูชาเป็นวันถวายพระเพลิงพระสรีระของพระพุทธเจ้านะครับตรงกับวันแรม8ค่ำเดือน6นะฮะของทุกปีนะครับก็เป็นวันสำคัญที่เพิ่งได้รับเขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่งได้รับการนำมาปฏิบัตินะฮะเป็นศาสนกิจนะครับในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับเพิ่งก็ได้รับความสำคัญเรามีการจัดประเพณีนะครับในวันอัฐมีบูชา เรื่อยมานะครับ แต่ว่าเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานเนาะชาวพุทธเราเพิ่งจัดประเพณีเกี่ยวกับวันอัฐมีบูชาได้ไม่นานนะครับต่อมาวันที่5ในวันเข้าพรรษา ใกล้แล้วนะฮะวันเข้าพรรษาคือวันที่พระสงฆ์ท่านปวารณาว่าจะไม่ไปจำวัด ที่อื่นนะครับไม่ไปจำวัดที่อื่น เป็นระยะเวลา3เดือนนะครับตลอดช่วงพรรษาเว้นแต่ว่ามีเหตุจำเป็น นะฮะ ทีนี้ สาเหตุของการ ที่พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติเรื่องของวันเข้าพรรษาก็เพราะว่ามีพระสงฆ์เนี่ยไปเหยียบย่ำถูกต้องไหมเด็กๆพืชพันธุ์ที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้แล้วมีการไปแจ้งพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกว่าโอเคนะฮะในช่วง หน้าฝนช่วงเข้าพรรษาเนี่ย ให้พระสงฆ์เนี่ย ปวารณาตัวเองว่าจะอยู่จำพรรษาที่ใดที่หนึ่งโดยไม่ไปจำพรรษาที่อื่นไม่ไปจำวัดที่อื่นนะฮะตลอด3เดือนนะครับก็คือในช่วงหน้าฝน อันนี้ก็เป็นมูลเหตุของการเกิดวันเข้าพรรษาซึ่งจะตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน8นะสังเกตดูในเดือน8เนี่ยมีวันสำคัญเกิดขึ้นแล้ว1วันคือวันอาสาฬหบูชา นี่ที่จะถึงนี้เลยนะครับพอวันอาสาฬหบูชาคือ วัน ขึ้น15ค่ำ เดือน8ใช่ไหมครับวันถัดมาก็จะเป็นวันเข้าพรรษาสังเกตดูนะ ดังนั้นนะครับหลักในการจำก็ง่ายๆ เนาะก็จะเป็นไงเอ่ยเข้า วันอาสาฬหบูชาเสร็จปุ๊บก็จะมานำสู่วันเข้าพรรษานั่นเองนะครับแล้วในวันเข้าพรรษาเนี่ยมีประเพณีสำคัญสำคัญที่เรา เป็นไงเอ่ย ควรรู้นะครับนั่นก็คือ 1. การถวายเทียนพรรษา เนาะซึ่งก็จะทำเป็นประจำทุกปีทุกปีนะและ2คือการถวายผ้าอาบน้ำฝนซึ่งจะคล้ายกับสบงของพระภิกษุสงฆ์แต่จะบางกว่าเพราะหน้าฝนเนี่ยเวลาเกิดฝนตกฝนอะไรเนี่ยนะจะได้แบบเป็นไงพระสงฆ์ท่านจะได้แบบว่าผลัดเปลี่ยนแล้วมันก็จะแห้งเร็วนะครับ เนาะอันนี้ก็จะเป็นประเพณีที่สำคัญสำคัญนะที่เรา ควรรู้ไว้นะเป็นความรู้รอบตัว วันสำคัญถัดมาเข้าสู่วันที่6แล้ว คือวันออกพรรษาเป็นวันครบ3เดือนในการปวารณาตัวเองว่าจะไม่ไปจำพรรษาที่อื่นของพระภิกษุสงฆ์ถูกต้องไหมครับซึ่งจะตรงกับวัน เพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน11เนี่ยบางคนก็ไปจำว่าอะไรฮะ บั้งไฟพญานาค ก็มีเหตุการณ์สำคัญไงในประเทศไทยใช่ปะ บั้งไฟพญานาคนะครับ แล้วในก่อนวันออกพรรษาเนี่ย ก็จะมีการปวารณาตัวเองของพระสงฆ์นะครับการปวารณาก็คือการตักเตือนว่ากล่าวตักเตือนกันและโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระภิกษุที่มีอายุนะครับ มีพรรษาสูงกว่า ให้คำแนะนำตักเตือนกับพระสงฆ์ที่เป็นไงเอ่ยมีพรรษาน้อยกว่านะครับมีอาวุโสน้อยกว่านั่นเอง ประเพณีที่สำคัญในช่วงวันออกพรรษานะฮะ คือการทอดกฐินนะครับอันนี้อาจจะเอาไปออกข้อสอบ เจอบ่อยทอดกฐินเนี่ยจะกระทำในช่วงหลังออกพรรษาไม่เกิน1เดือนนะครับก็คือไม่เกิน1เดือนหลังจากการออกพรรษา ทำได้ปีละ1ครั้งนะฮะวัดละ1ครั้ง เนาะในการทอดกฐินนะครับ ก็ จะตรงกันข้ามกับทอดผ้าป่าซึ่งทอดผ้าป่าเนี่ยทำได้ตลอดทั้งปีนะทำได้ทุกช่วงแต่ถ้าเป็นการทอดกฐินก็จะทำได้ เป็นไงเอ่ยช่วงหลังออกพรรษาไม่เกิน1เดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเพณีที่สำคัญนะฮะ ถัดมามีการถวายเทียนจำนำพรรษาจริงๆแล้วเทียนจำนำพรรษาจะถวายให้กับพระสงฆ์ที่ มีการอยู่จนครบพรรษานะครับก็จะถวายในช่วงออกพรรษานี่แหละนะจะไม่เหมือนกับการถวายเทียนพรรษาเพราะถวายเทียนพรรษาถวายช่วง เข้าพรรษานะครับ นี่ช่วงเข้าพรรษาจะถวายเทียนพรรษาแต่เทียนจำนำพรรษาจะถวายในช่วง วันออกพรรษานะฮะต่อมาวันที่7คือตักบาตรเทโวเป็นประเพณีที่สำคัญที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ จะทำกันในช่วง1วันหลังจากวันออกพรรษานะครับถ้าวันนี้เป็นวันออกพรรษาวันถัดมาคือตักบาตรเทโวเรารู้เลย นะซึ่งมีมูลเหตุจากการที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไปเสด็จโปรดมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะในพรรษาที่7ของพระพุทธเจ้านะครับท่านก็ พอ วันออกพรรษาท่านก็เสด็จกลับลงมาชาวบ้านก็ไปไงฮะไปรอตักบาตรมันก็เลยเกิดเป็นประเพณีสำคัญที่เราเรียกว่าวันตักบาตรเทโวโลหนะนะฮะตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน11นี่ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญในพุทธศาสนาและสุดท้ายวันที่8วันธรรมสวนะนะฮะเรารู้จักกันในนามของวันพระหรือบางคนอาจจะเรียกตรงตัวก็ได้ว่าเป็นวันฟังธรรมถูกต้องไหมฮะสวนะก็คือการฟัง นะครับก็เป็นวันที่เราชาวพุทธเนี่ยนะฮะพุทธศาสนิกชนเนี่ยเข้าวัดทำบุญนะครับ ฟังธรรม นะฮะ ก็ว่ากันไปนะตามความเหมาะสมตามความสะดวกของแต่ละคน เนาะ ทีนี้นะฮะในวันธรรมสวนะหรือว่าวันพระเนี่ย ก็1เดือนจะประกอบไปด้วย4วันสำคัญสำคัญแต่ครูจะแบ่งออกเป็น2กรณีคือในกรณีที่เป็น เดือนคู่นะครับ4วันนั้นก็คือ วันขึ้น8ค่ำ กับขึ้น15ค่ำ นะฮะถ้าเป็น ข้างแรมก็จะเป็นแรม8ค่ำกับแรม15ค่ำ นะในกรณีที่เป็นเดือนคี่นะฮะ วันพระหรือวันธรรมสมณะก็จะมี4วันเหมือนกันนะฮะข้างขึ้นก็จะเป็นวันขึ้น8ค่ำ นะฮะขึ้น15ค่ำ ข้างแรมก็จะเป็นแรม8ค่ำและแรม14ค่ำทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะอะไร เพราะว่า ในปฏิทินทางพุทธศาสนาเนี่ยเราใช้ปฏิทินทางจันทรคติถูกต้องไหมฮะ ทางจันทรคติซึ่ง ก็จะนับวงโคจรของดวงจันทร์ถูกต้องไหมนับวงโคจรของดวงจันทร์ นะฮะ ทีนี้ในวงโคจรเนี่ยก็จะมีรอบถ้าเป็นเดือนคู่ นะฮะก็จะมี30วัน เดือนคู่ก็ได้แก่ได้เลย เดือนยี้ใช่ไหมฮะ เดือน 4 เดือน 6 เดือน 8 เดือน 10 เดือน 12 นี่เป็นเดือนคู่ ก็เดือนคู่มี 30 วัน ก็ตั้งแต่ข้างขึ้นใช่ไหม ขึ้น 1 ค่ำจนถึงขึ้น 15 ค่ำ แรม 1 ค่ำ จนถึงแรม 15 ค่ำ อันนี้คือในกรณีที่เป็นเดือนคู่ก็จะมี 30 วัน ถ้าเป็นเดือนคี่ เดือนคี่ก็คือเดือนอ้าย เดือนอ้าย เดือน 3 เดือน 5 เดือน 7 เดือน 9 เดือน 11 จะมี 29 วัน นะฮะ 29 วัน ก็ถ้าเป็นข้างขึ้น ข้างขึ้น ก็จะมีตั้งแต่ 1 ค่ำจนถึง ขึ้น 15 ค่ำนะฮะ ถ้าเป็นข้างแรม ก็จะมีแรม 1 ค่ำจนถึงแรม 14 ค่ำ รวมแล้วมี 29 วัน เห็นไหมฮะ ดังนั้นนะ เวลาที่เรา ถามว่าวันธรรมสวนะ มันตรงกับวันอะไร เราต้องดูก่อนว่าเดือนนั้นเป็นเดือนอะไร เป็นเดือนคู่หรือเป็นเดือนคี่นะครับ เนาะ เพื่อที่จะ ได้บอกได้ว่า ถ้าเป็นเดือนคู่วันธรรมสวนะนะฮะ เหมือนกันหมดทุกประการยกเว้นข้างแรม เป็นเดือนคู่ก็เป็นแรม 15 ค่ำ ถ้าเป็นเดือนคี่ก็จะเป็นแรม 14 ค่ำ เราก็สามารถบอกได้นะครับ โอเค นี่เป็นสาเหตุของ วันธรรมสวนะที่จำเป็นจะต้องบอกว่าเป็นกรณีเดือนคู่หรือเป็นกรณีเดือนคี่เนาะ เด็กๆนะครับ โอเค วันสำคัญทางพุทธศาสนา 8 วันเนี่ยนะฮะ มีแค่นี้เอง นะครับ ดังนั้นเนาะเราก็ลองทบทวนดูนะครับ ครูก็สรุปเนื้อหาแบบสรุปเลยแบบสั้นๆเลยเอามาให้พวกเรานะครับ ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับเรา ทีนี้เมื่อเราเรียนไปแล้วนะครับ เรามาลองทบทวนกันดูซิว่าเรามีความรู้ความเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหน นะฮะ เริ่มจาก ข้อที่ 1 วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันใดที่ชาวพุทธนิยมไปถวายเทียนพรรษา นะฮะ วันไหนฮะ คำตอบก็คือ ขอเปลี่ยนสีปากกานิดนึง วันที่ชาวพุทธนิยมไปถวายเทียนพรรษาก็คือวัน เข้าพรรษาถูกต้องไหมฮะ วันเข้าพรรษา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่มีเหตุการณ์สำคัญก็คือเหตุการณ์จตุรงคสันนิบาตตรงกับ <coughs> วันพระธรรม คือวัน มาฆบูชา นะฮะ เวลาที่เรานับวันพระธรรมคือวันอะไร วันพระพุธวันพระธรรมวันพระสงฆ์วิมาอาสานี่คือหลักในการจำวิมาอาสาวิคือวิสาขบูชา มาคือมาฆบูชาอาสาคืออาสาฬหบูชานะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะ ถัดมาวันสำคัญทางพุทธศาสนาที่เป็นวันสำคัญสากลชัดเจนมากคือวัน วิสาขบูชา นะครับ โอเควันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน11บั้งไฟพญานาคมันคือวัน ออกพรรษา โอเค สุดท้ายนะฮะวันที่มีการแสดงปฐมเทศนานั่นแสดงว่ามีพระรัตนตรัยครบ3ประการนะฮะตรงกับวัน อาสาฬหบูชา โอเคนะครับนี่ก็เป็นการทบทวนเนาะ ในเรื่องของวันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับเด็กๆก็ลองไปทบทวนกันดูนะฮะหวังว่าเรื่องนี้จะมีประโยชน์กับเด็กๆและเราสามารถนำไปใช้ต่อยอดได้นะครับ สุดท้าย นะฮะ เรื่องนี้จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันเรื่องหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเด็กๆ